ก่อนที่จะไปชมคลิปฝากกดติดตามช่องนี้ด้วยนะครับ เนี่ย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 เขาลงเขา stream กับ จี ที เอ นะ ไปฝากกดติดตามอย่างนี้เลยนะครับกดกระดิ่งด้วย โอเคครับ บ๊ายบาย
ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ มาวันนี้ผมจะมาตีปืนนะ ไม่รู้ว่าจะได้ป่ะ เราไปดูกันเลยนะครับผม ผมจะตีอาวุธ ไม่รู้จะได้ไหมนะ ผมไม่แน่ใจอะ จัดการเลยครับผม ไม่รีรอแล้วไม่รอรี ผมดูก่อนว่าอะไรต้องใช้อะไรบ้าง สนับ สนับโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ สนับมันโอกาสมันน้อย สมุไร สมุไรยี่สิบ แต่ผมดูก่อนมีดสั้น มีดสั้นยี่สิบ มาลองมีดสั้นสักหนึ่งอะ มันจะได้ปะ มันต้องใช้อะไรบ้าง เทป เทปกาวห้าร้อย โอเค หนึ่ง มา ผมจะลองตีมีดสั้น ซึ่งของผมไปหามาแล้ว โอเค มา จะไป มีดสั้น หกสิบมันมีอะไรบ้างอะ หกสิบเพชรห้า เงินแดงสี่หมื่น เทปกาวหนึ่ง เนี่ยผมขายแค่เพชรเนี่ย มันซื้อไม่ได้ด้วยเพชรมันขุด ขุดยากมากกว่าจะได้ มากกว่ายี่สิบจะไป อุ้ย อุ้ย ผมได้ครับผม สวยเลยครับผม ได้มาหนึ่งเล่มอะ สุดยอด สุดยอด ปลาเทปกาวอีกหนึ่ง มา ผมว่าอีกรอบ ปั๊บ ดูสิจะได้ปะ รอบสอง ผมตีสองรอบอะ นอกนั้นงบหมดละ จัดไป โอ้โห ของโคตรเกลือ ไม่ได้เลยครับผม แต่คุ้มอยู่นะ ได้มาหนึ่งเล่มนะ คือ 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 ยอดอยู่ พอได้อยู่ครับ เอาละ มาให้ดูแค่นี้แหละ ใครชอบฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ